สวัสดีครับ FC ทุกๆคนครับพ้อกันอีกแล้วเนาะครับ กับช่องคนมัญจาครับผม เสียงเป็นยังไงเนาะครับ ผม พา FC มาย่างเบิงครับ อยู่ในห้องหลายมันก็ฮ้อนครับผมย่างมาเบิงอยู่ในสนามหลวงครับผม ย่างเลาะเล่นหม่องเย็นๆในสนามหลวงลองเบิงครับผม เสียงเป็นยังไง ดีบ่น้อครับคันดีบ่ดีก็คอมเมนต์บอกผมแน่เด้อครับเด้อคลิปนี้ออกไปแล้วครับผมมาเฮ็ดคลิปช่วงเที่ยงพอดีครับ อยู่ในห้องมันฮ้อนครับผม เปิดซะพัดลมไหลมันก็ฮ้อนครับผม ก็เลยย่างมาหาเลาะเล่นอยู่สนามหลวง หม่องต้นไม้หลายๆครับ หม่องต้นขามหลายๆแล้วครับผม จังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้คนมัญจาด้วยครับเด้อซอยคนมัญจานะครับ ซอยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้เลยครับผม ผมจะ มีคลิปดีๆให้ FC เบิ่งซุมื้อแล้วครับผมช่วงนี้ครับผมเพราะว่ามันสิเข้าหน้าเทศกาลแล้วครับ ผม มันสิเข้าหน้าเทศกาลสงกรานต์แล้วเนาะครับเนาะอีกบ่กี่มื้อครับผมผมก็เลยให้ FC กดติดตามผมไว้เลยครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผู้ติดตามครับผม ที่บ่ถิ่มคนมัญจาครับ FC ครับผมมาครับมาตามผมมาครับผมพาไปเบิ่งครับผม นี่โรงแรมเก่าครับโรงแรมกรุง รัตนโกสินทร์ครับผมโทษนะครับผม แขวผมว่ามีมันเลยออกพันๆกันครับผม เบิ่งภาพไปครับผม <laughs> นี่โรงแรม รัตนโกสินทร์นะครับเด้อ โทษหลายๆครับลิ้นพันลิ้นพัน นี่ครับโรงแรมเก่าโรงแรมแก่ ของประเทศไทยเนี่ยแหละครับ รุ่นเบิกโรงแรมแล้วครับผมนี่ อยู่ข้างสนามหลวงนะครับเด้อ FC เห็นไหมครับผมอันใดผมเว้าบ่ถูกผมก็ขอโทษขออภัย FC หน่อยนะครับเด้อ ช่วงนี้ลิ้นผมมันพันกันดู นี่ครับนั่งเล่นอยู่หุ่มจักบาทกันครับฮ้อนนี่เลยครับช่วงเที่ยงอยู่ในกรุงเทพครับ ฮ้อนครับผมมาครับมา FC ทุกคนครับ <laughs> มานั่งเล่นอยู่หุ่มครับ อยู่สนามหลวงเด้อครับเด้อด้านหลังผมนี่เป็นสนามหลวงครับยางว่าท่านได้ดอกครับผมมันฮ้อน พอเที่ยงพอดีครับผม มีหยังก็คลิปนี้คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปให้ผมได้เลยนะครับสิมาเว้าหัวมวนกันครับผม มาโปร่มกันได้ครับบ้านผมเอิ้นว่าโปร่มเนาะ มาเว้ามาเจรจากันล่ะครับมาเว้าเล่นเว้าหัวกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายอยู่หมอชิตให้เบิ่งครับคันเป็นหน้าเทศกาล มันอยู่ในหุ่มเนาะครับเนาะมันก็เลยบ่ชัดบันไดครับบ่แกล้งบันไดเด้อครับเด้อ
0ตั้งเวลา 0
นี่แหละครับผม มาเจรจาพูดคุยกันได้ครับใต้ล่างคลิปนี้นะครับเด้อ คอมเมนต์มาเลยครับผม FC ทุกคนครับผมผมจะตอบ FC ทุกคนทุกคนครับผม เพราะว่าผมก็บ่ได้มาถ่ายคลิปโดนเนาะครับตรงนี้เนาะครับเนาะ ส่วนมากผมสิถ่ายให้ FC เบิ่งอยู่ในหมอชิตแน่ แล้วก็ อยู่วงเวียนใหญ่แน่จังสี่ครับผมถ้าช่วงนี้ไปใส่บ่ทันได้ครับผมเพราะว่า มองท่องเที่ยวเพิ่นปิดครับผม หนึ่งขันด้านเปิดผมก็สิพา FC ไปเที่ยวครับผม อันดับแรกก็ไปสปป.ลาวซะก่อนครับผมอันดับแรกเลยครับผมมีโครงการสิไปครับผมผมบอก FC ไว้ แต่นั่นแต่ว่าย่ามใดบอกครับเพิ่นจะเปิดด้านครับผมขันเปิดปุ๊บผมพา FC ไปเลยครับผม พอผมติดต่ออยู่ ฟังทั้งคนไว้แล้วครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่บ่ถิ่มบ่ปา คนมัญจาครับผมอย่าลืมซอยเป็นกำลังใจให้คนมัญจานะครับซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยครับผมสิมีคลิปดีๆให้ FC เบิ่งอีหลีอีหลอครับผม ต่อไปนี่มีแต่สิม่วนมีแต่สิสนุกสนานล่ะครับ กดติดตามไว้เลยครับกดกระดิ่งไว้เลยครับผม อย่าพลาดครับ เดี๋ยวครับมันฮ้อนเดี๋ยวครับ FC เห็นบ่ครับ หลายพวกครับกระรอกกระแต อยู่สนามหลวงครับผม นี่แหละครับมานั่งเบิ่งธรรมชาติจังสี่แหละครับผม นี่ครับ ผมสิมักมาเบิ่งธรรมชาติ จังสี่แหละครับ อยู่นี่ข้างสนามหลวงเด้อครับเด้ออยู่นี่สนามหลวงครับผมเห็นบ่ครับ คนเลี้ยงมัน บ่ย่านคนเด้อครับผม คันอยู่บ้านเฮาเนี่ย บ่ได้อยู่จั่งซี้นะครับอยู่ ทั้งป่าทั้งเขานี่ นี่แหละครับผมป่ามันเป็นธรรมชาติดีครับผมเลยมานั่งเล่นพา FC มาเบิ่งครับผมหลายครับผม อยู่แต่ละต้น อันนี้มันเที่ยงครับ ครับผมเป็นให้อาหารครับผม แสดงเป็นห้างของเพิ่นบ่น่ะ ครับ FC นี่ บ่ย่านคนครับเคยกินอยู่น้ำคนเนาะครับเนาะอยู่นี่นี่ มีแต่ตัวใหญ่อ้วนๆครับผม อยู่บ้านเฮาตัวเป่งๆเลยล่ะครับ เอิ้นว่ามีแต่ตัวเป่งๆ ครับผม อันนี้ผมมาถ่ายบรรยากาศให้ FC เบิ่งเด้อครับเด้อ บ่แม่นเป็นหยังครับผม ผมมักมานั่งจังซี่แหละครับผม มาถ่ายบรรยากาศให้ FC เบิ่งครับ นี่แหละครับ อุดมสมบูรณ์ครับ อยู่ในกรุงเทพ บ่มีผู้ใดเฮ็ดอีหยังครับผมบ่มีผู้ใดเฮ็ดอีหยังมันเนาะครับเนาะ เพิ่นสิมากินครับผมเห็นบ่ครับผม นี่แหละครับ มันได้ feel ดีตัวครับมาเบิ่ง นานาสัตว์นานาชนิดอยู่ในนี่ครับผมว่ามัน ได้อินอยู่บ้านเฮานะครับอยู่ อีสานบ้านเฮาครับมันได้อินได้ คิดฮอดบ้านครับผม นี่ครับ ได้คิดฮอดบ้านเฮาว่าโอ้ มาเที่ยวสิคิดฮอดบ้านครับย่างไปใส่มาใส่ว่าท่านใดเด้อครับมันฮ้อนครับผมช่วงนี้มันเดือนฮ้อนเนาะเดือนห้านี่มันก็ฮ้อนเนาะ <laughs> ฮ้อนอีหลีหรอครับผม บ่เคยอยู่บ้านเฮาเด้อครับขนาดนั่งอยู่ห่มครับผม เดี๋ยวครับเด้อ นี่แหละครับมันฮ้อนอยู่ครับเดี๋ยวผมพายางครับผม หม่องนี้มันเย็นครับผมเพราะต้นไม้ใหญ่หลายครับ นี่ผมยืนถึงอยู่ ห่มต้นไม้อยู่ครับผม ไปหาอยู่ต้นไม้ใหญ่ๆคืออยู่บ้านเฮาบ่ได้ครับผม ต้องอาศัยจังซี่แหละครับ ต้นบักขามใหญ่จังซี่ครับผม คำใดผมบอกว่า เข้าหู FC ทุกคนกับผมก็ขอโทษขออภัย FC นะเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมบอกอีสานครับผม คำทุกคำขันคนไทยเขามาเบิ่งจังซี่ก็เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็สิว่าผมบ่ม่วนครับผมที่จริงม่วนนะครับเด้อภาษาอีสานบ้านผมนะครับผมม่วนแต่ว่ามัน บางคำมันตีคำได้หลายอย่างนะครับเพิ่นก็เลยบ่เข้าใจครับคันติดตามผมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสิเข้าใจทันทีเลยครับว่าผมเว้าจังใดจังใดครับผม ไปเขตอีสาน บ้านพวกผมได้ ไปฟังเขาเว้าก็สิโอ้คำนี้บ่คนมัญจาเว้าคำนี้บ่คนมัญจาเว้าจังซี่ครับผม พอผมสิพยายามเว้าภาษาอีสานบ้านผมครับผมสื่อสารภาษาอีสานบ้านผมครับ นี่แหละครับขันมาช่วงเที่ยงช่วง บ่ายมันฮ้อนจังซี่ครับสนามหลวง นี่แหละครับเด้อ ครับ มันฮ้อนอยู่เด้อครับเด้อ <laughs> ผมก็เลยบ่ทันได้ย่างไปไสครับผม ฮ้อนอีหลีครับ นี่แหละครับ ผมมา เฮ็ดคลิปอยู่ในสนามหลวงให้ FC เบิ่งครับ ครับผม ครับผม พู้นวัดพระแก้วเด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับ FC ครับ กว่าไกลๆ พุ้นครับผม ไปจุดไกลๆ บ่ได้เด้อครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นปิดครับผม ถ่ายให้ FC เบิ่งแต่อยู่ไกลๆ จั่งซี้ล่ะครับผม <laughs> ว่านี่ผมอยู่สนามหลวงครับ มันฮ้อนอยู่ครับ คันเย็นๆ ผมสิถ่ายให้เบิ่งดอกครับ คันมีเวลา ผมว่าสิไปถ่ายอยู่หมอชิตให้ FC เบิ่งอีกครับผม ช่วงนี้ยังฮ้อนครับ ช่วงนี้ยังฮ้อนอยู่ครับผม คุณครับ เห็นบ่ครับ FC ครับผม พู้นวัดพระแก้วครับผม <laughs> เพิ่นปิดอยู่ครับ นี่ครับ วัดพระแก้วเด้อครับเด้อ ทางวัดพระแก้วนี่ก็เป็นศาลหลักเมืองครับผม ศาลหลักเมืองครับ ทางวัดพระแก้วเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายเบิ่งครับ ผมถ่ายเบิ่งครับ นี่ศาลหลักเมืองเด้อครับเด้อ ครับผม เห็นบ่ครับ นี่เป็นศาลหลักเมืองครับผม มาครับ มาตามผมมาครับผม นี่ศาลหลักเมืองเด้อครับเด้อ อันใดผมเว้าผิดผมก็ขอโทษขออภัยนะครับผม นี่ครับผมปิดประตูจั่งซี้ครับผม เห็นบ่ครับ นี่แหละครับ เข้าไปภายในบ่ทันได้เด้อครับเด้อ เพิ่นปิดครับผม นี่ครับ ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับผม ผิดเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เพิ่นบ่ทันได้เปิดเข้าไปให้คนไหว้ครับผม ไหว้ก็ได้ไหว้อยู่ข้างนอกครับ ว่าเป็นหยังครับไหว้อยู่ข้างนอกก็ว่าเป็นหยังเด้อครับเด้อแต่ว่า นี่ครับ ด้านหลังผมนี่เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่แหละครับเห็นบ่ครับคนกำลังเฮ็ดกับภายในครับผม ครับผม นี่แหละครับ ศาลหลักเมืองกรุงเทพครับผม ศาลหลักเมืองกรุงเทพเด้อครับเด้อ นี่ครับเพิ่นบ่ทันให้เข้าไปไหว้ครับผมเพิ่นบ่เปิดเด้อครับเด้อ คันมื้อใดเพิ่นเปิดผมสิมาถ่ายให้ FC เบิ่งเต็มๆครับหม่องนี้ครับ อยู่ข้างกระทรวงกลาโหมเด้อครับเด้อเห็นบ่ครับผม อยู่ข้างกระทรวงกลาโหมครับผม นี่ครับ วัดพระแก้วเด้อครับเด้อนี่ครับผม นี่ครับเพิ่นปรับปรุงครับ พอดีประเทศไทย ได้ปิดปรับปรุงแล้วครับ นี่ครับผม เห็นบ่ครับ พอดีกับโควิดมาเพิ่นก็ เลยได้โอกาสปรับปรุงประเทศน้ำครับผมปรับปรุงหม่องสถานท่องเที่ยวน้ำครับดีครับดีครับผม ดีที่สุดเลยครับผมครับ ต่อไปคนไทยก็สิได้หน้าได้ตาครับ เบิ่งก็ได้ นักท่องเที่ยวมาจากประเทศใดประเทศใดก็สิได้ เข้ามาเบิ่ง แนวสวยๆงามๆของเมืองไทยไปครับผม นี่แหละครับเพิ่นก็เลยปรับปรุงครับผม ดีครับผมดีครับผมคนไทยทุกคนสิได้หน้าได้ตาครับผมดีแล้วครับ อดสาเอาก่อนครับช่วงนี้ครับ นี่คือสนามหลวงครับผมเห็นไหมครับ ฮ้อนนะครับเด้อ วัดพระแก้วนะครับเด้อนี่ครับผม นี่ครับ นี่แหละครับเพิ่นปรับปรุงสิแหละครับผม ครับ ให้ภาพบรรยาย FC ก่อนเด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับผม เป็นเห็ดไม้ครับ วัดพระแก้วครับผม